ลัวว่าคนมองว่าเราแบบเป็นแบบเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ไม่มองเลยครับไม่กลัวครับ แต่ไม่อยากให้งมงายครับ เพราะบางทีถ้าไม่ถูกก็มีด่าเราเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตอนนี้แจ้งความแล้วมันมีไอ้พวกไอ้ใน TikTok อ่ะมันเอาหน้าเราไปหลอกอ่ะว่าเราแบบใบ้หวยอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้โดนแล้วเหรอ
ต้องแจ้งความไว้นะโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอมิจฉาชีพ
เพราะตามกฎหมายเขาบอกต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมติมีใครมาใช้เราเงี้ยเราก็สามารถยื่นใบได้เลย
อ๋อ
เพราะช่วงนี้ AI มันเก่งนะ
เหมือนทำเหมือน
เพื่อนเราก็โดนข้าง
เพื่อนโดนใช่ไหม
ใช่โดนเยอะพี่ดาราโดนกันเยอะครับจริงไม่ใช่มีแค่ผมกับแจ็คนะครับ
เออ
ดาราโดนกันหลายคนนะครับแต่ว่าอย่าเชื่อเลยนี่ผมขอร้องเพราะว่า
เออ
บางคนเขาเชื่อพี่บางคนเขาเชื่อจริงๆว่าดาราโปรโมทเว็บการพนันอันนี้เขาเชื่อจริงๆนะดาราโปรโมทเว็บการพนันไม่ได้นะครับถ้าเกิดดาราโปรโมทเว็บการพนันโดนจับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคลิปดาราโปรโมทเว็บการพนันเนี่ยให้เอะไว้เลยว่านี่
ไม่ได้อันตราย เนี่ย
AI
จริง
เพราะถ้าเกิดดาราทำจริงโดนจับนะครับ
คือถ้าจะทำอะทำเพื่อนผมก่อนเพราะว่า <laughs> ยังไม่พร้อม
ไม่ได้ไง ทำยังไงทำยังไง
ถ้าจะตัดอะไอ้ทำไม เพื่อปลอดภัยก่อน
เนี่ยผมก็มีคลิปคู่เลย AI เนี่ย
โดนแล้ว AI มันโดนแล้ว
โดนละโดนละโดนละ
แล้วเรามีไปลงบันทึกประจำวันอะไรไหมเราสองคน
จริง มีทางตำรวจเขาก็จดอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาก็ช่วยเหลือดีนะทางตำรวจอะเขาน่ารักนะ
เออ
แจ็คเห็นเองหรือว่ายังไง
อะไรนะ
แจ็คเห็นเองหรือว่า
เห็นเองพี่แต่เห็นเองเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนเพื่อโปรเทคเราว่าถ้าใครแบบโดนหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยเอาใบได้อะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆก่อนที่ไปลงบันทึกประจำวันมีความสูญเสียยังไงบ้างเหมือนมีคนเข้ามาถามเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เรื่องการสูญเสียแต่รู้ได้แค่ว่าประชาสัมพันธ์ว่าถ้าดาราแบบโปรโมทเว็บหรือโปรโมทอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อห้ามเด็ดขาดเหมือนที่พี่นิกกี้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว็บเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไปทำมันก็มันไม่ดีหรอกสุดท้ายมันมีแต่หมดตัวอะไรเงี้ย
โดนจับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
คือถ้าเอาตรงถ้าแบบเอาปลอดภัยเลยอย่างเงี้ยก็คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมัน
ไม่แต่ว่าไม่ใช่แต่ดาราเสียชื่อจริงๆนะพี่เพราะว่าผมเคยโดนผมเคยโดนคนมาทวงตังค์นะ
จริง หนักเลย นี่เรื่องจริงเลย
บอกว่าเพื่อนเขาว่าจะทวงฝากทวงตังค์ผมหน่อย ฝากทวงตังค์ผมหน่อย
จริง
ผมก็งงว่าผมไม่เคยไปยืมตังค์ใคร
เออ
แล้วผมว่าผมไปยืมใครอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะมาเล่นเนี่ยไอเว็บที่เป็นหน้าผมเนี่ย
น่ากลัว
โปรโมทแล้วไม่ได้ตังค์แล้วเขาก็เชื่อจริงๆนะพี่
แต่เห็นไปทวงกันที่ร้านนวดไม่ใช่เหรอคุณต้องเล่าให้
ใจทวงกันเป็นร้านนวดแต่เป็นร้านนวดจริงๆร้านนวดคือร้านนวดไทยจริงๆ
แป๊บนึงยังไม่ถามว่านวดแบบไหนเลย
อ๋อแสดงว่าร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
อะไรนะ
ไม่ไป
ร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
นวดแบบไหน
ร้านนวดไม่จริงก็เคยไปแต่มันนานมาแล้ว เลิกไปพอแจ็คแฟนฉันแต่งงานนี่แหละเลิกแล้ว
ตาม
เลิกเด็ดขาดแล้ว
ไม่เที่ยวไม่เที่ยว
สรุปก็คือร้านนวดจริงๆ
ร้านนวดจริงๆแต่เป็นนวดจริงๆที่ไม่ใช่ นวดแอบแฝงอะ
อ๋อ
นวดไทยอะ
แล้วออกจากเรนิวเพราะอะไร <laughs>